อ่าครับพี่ๆวันนี้มาดูชัดๆเดี๋ยวจะตอนต้นมะละกอให้ดู ไอ้ตัวนี้ตัวเมีย ไอ้ตัว ตัวเมีย นู่นต้นนู้น ตามนิ้วซูมไปดูลูกนั่นแหละเห็นไหม ต้นแม่มัน เดี๋ยวป้าจะตอนตอนต้นเล็กๆมัน นี่ก่อนอื่นนี่อุปกรณ์นี่ครับ ตัดขวดก่อน ขวดอะไรก็ได้ นี่ตัดขวดมาไว้ขั้น ขั้นตรงที่เราจะตอนมันนะครับ กันมันเนื้อเยื่อกันเนื้อเยื่อแผลมันติดสนิท เดี๋ยวรากไม่เกิด นี่ นี่ก็เป็น ซูมหน่อยลูกนี่ แกบ หมัดมาด ใส่กับเอ็มร้อยครับ ไปเร่งรากมันหน่อย ไม่มีถุงเล็กครับใครมีถุงเล็กก็ใช้ถุงเล็กครับ พอดีผมไม่มี เลยใช้ถุงใหญ่นะ นี่ ถุงใหญ่ก็ใช้ได้ แล้วแต่ความสามารถ ตุ่มใหญ่หน่อย ยาวเลยลูก ให้ดูกันยาวๆแหมยาวๆชัดๆ ปึ๊บ ปึ๊บ มัดให้แน่นเลยครับ นี่มัดตุ้มให้แน่นเลย ปึ๊บ ตัดแต่งหน่อยใหญ่เกิน เฮ้อ นี่ ไป ตามมาเออ พลาสติกเนี่ยพลาสติกที่เราเตรียมนี่ นี่เลยลูก นี่ต้นนี้มัน ตัวเมียเหมือนกัน มาจะได้รื้อออก เกิดประโยชน์นี่มาซูมใกล้ๆเลยลูก ยาวๆแค่ไหนประมาณนี้ก็ได้ ประมาณนี้ เปลี่ยนเข้าไปเฉียงๆนี่ซูมให้พี่ๆเขาดูลูก เฉียง มีดต้องคม คมมากเลย นี่ครับ บาดเข้าไป นี่ครับไม่ต้องเยอะพี่ประมาณนิ้ว นิ้วครึ่ง อย่างนี้เลย แล้วก็พลาสติกนี่ครับพลาสติกที่เราเตรียมนะพี่ นี่เสียบเข้าไปเลยครับ ในแผลปึ๊บ อ้าวร้อย ทีนี้ก็พันพันที่แผลเลยครับ อืม โอเค เท่านี้ครับพี่ๆโอเคใครไปทำตามกันได้นะครับ